สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 4 มีนาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนล่าสุดนั้นเข้าสู่วันที่ 374 ทางด้านเยฟกินี ปริโกซินผู้ก่อตั้งและเจ้าของเครือข่ายของกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์ที่ถูกทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินส่งไปช่วยทหารรัสเซียทำสงครามในยูเครน ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในเมืองบักมุตทางภาคตะวันออกของยูเครนที่กลายเป็นศูนย์กลางของการสู้รบอย่างดุเดือดตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาว่าทหารรับจ้างกลุ่มวากเนอร์สามารถโอบล้อมเมืองบักมุตไว้ได้ทั้งหมดแล้วโดยขณะนี้ทหารยูเครนเหลือเพียงแค่ถนนสายเดียวที่จะสามารถใช้เป็นเส้นทางนี้ออกจากเมืองดังกล่าวได้ขณะเดียวกันมีแหล่งข่าวหลายคนรายงานข่าวนะครับว่ากองทหารรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธมาโจมตีสะพานสำคัญที่เชื่อมระหว่างตัวเมืองบักมุตกับหมู่บ้านโครโมฟซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 2 มีนาคม 2566 โดยสะพานแห่งนี้ยังเป็นเส้นทางในการเดินทางจากบักมุตไปยังเมืองชาริกาขณะที่มีภาพความเสียหายของสะพานที่ถูกทหารรัสเซียยิงโจมตีด้วยขีปนาวุธลูกหนึ่งจนทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ถูกเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์ซึ่งฝ่ายยูเครนเชื่อว่าขีปนาวุธที่กองทหารของรัสเซียใช้ยิงโจมตีสะพานสำคัญในครั้งนี้คือขีปนาวุธอิสกันเดอร์ ตามรายงานข่าวนะครับเวลานี้กองกำลังของยูเครนนับหมื่นนายนั้นถูกปิดล้อมด้วยกองทัพของรัสเซียเอาไว้ในพื้นที่ของเมืองบักมุตนะครับนายทหารระดับสูงของยูเครนนั้นออกมาเปิดเผยตรงกันว่าเวลานี้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องดำเนินการในการเคลื่อนย้ายออกจากเมืองบักมุตเพราะมีโอกาสที่จะเกิดความสูญเสีย ได้ตลอดเวลาเหตุเนี่ยครับเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการปิดล้อมแล้วก็โจมตีอย่างต่อเนื่องสถานการณ์นี้เนี่ยครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเพราะเวลานี้สถานการณ์ในเมืองบักมุตซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการที่จะเข้าตีโอบล้อมฟากฝั่งของภูมิภาคลูฮานแล้วก็ทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยจะสามารถยึดภูมิภาคนี้ได้ทั้งหมดนะครับก็ต้องรอดูว่าฟากฝั่งของยูเครนนั้นจะตอบโต้อย่างไรก่อนหน้านี้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ออกมายอมรับว่าทหารยูเครนที่อยู่ในแนวหน้าแถวบักมุตนั้นเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายอย่างยิ่งก็นี่แหละครับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ทางด้านเยฟกินี ปริโกซินซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์นั้นออกมาบอกว่าตอนนี้พวกเขาสามารถที่จะปิดล้อมบักมุตได้ทั้งหมดแล้วเหลือเพียงเส้นทางสายเดียวถนนเส้นเดียวเท่านั้นที่จะเปิดทางให้ทหารยูเครนนั้นหนีออกจากพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสีย นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นได้นำเสนอกับคุณผู้ชมและก็ติดตามมาโดยตลอดครับ